พ่นสเปรย์อย่าพ่นใกล้แบบนี้นะครับมันแรงเกินไป นะครับ ใกล้เกินไป นะ เดี๋ยวมาดูอีกวิธีอีกวิธีการหนึ่ง ไล่ฟองอากาศก่อนนะครับถ้ามีฟองอากาศไล่ฟองอากาศก่อน รอสักพักหนึ่ง ให้ฟิล์มเขาเรียบ ให้เขาเรียบขึ้นนะครับ แต่ละลายรอไม่เท่ากันต้องสังเกตเอา นี่เอา กระดาษกาวมา ทาบเอาไว้เขากันเขาไม่ให้เขาแตกตัวไปมากเกินไป หาถังสี่เหลี่ยมมาทำเป็นบ่อแบบนี้นะครับ อ่ามันแตกแล้ว อ่าลองพ่นดูลองพ่นห่างๆห่างๆเบาๆ อ่าพ่นห่างๆแต่ให้ทั่ว อ่ามันจะไม่มันจะไม่แตกกระจาย แต่อันนี้เป็นการแค่ลองทำให้ดูเท่านั้นนะครับ เนี่ยนะฮะฟิล์มมันจะไม่แตกกระจายออกไปมันจะอยู่ในกรอบ อยู่ในกรอบตรงนี้ นะครับหาถังสี่เหลี่ยม มันจะควบคุมได้ง่ายกว่า โอเคนะครับลองดูคลิปอื่นได้นะครับ